เจ๊เอ๋โอ้ยทำใหญ่กันไอ้ทำใหญ่กันนะ โอ้ยใจช้าช่วยได้เวลาคลีนตาแล้วลูกเอ้ยทำความสะอาดตาให้มามีดูก่อนให้มามีดูก่อนท้าถวยให้ถอนถวยโอ้ยตายังไม่ถวยเลยเดี๋ยวให้มามีดูให้หนู โอ้ยดูลูกแม่ชิโอ้ยนั่นเละเลยตาน่ะเดี๋ยวต้องคลีนแล้ว นี่นี่ นี่อันนี้ก็จะทำความสะอาดหยอดตา นี่ดีอันนี้นะ ทำความสะอาดตาลูกแม่ สำหรับแมวน้อยแมวใหญ่ที่มีขี้ตา เดี๋ยวให้มามีดูตาหนูก่อนโชว์ก่อนนี่นี่เว้ยไม่ถวยเลยดูที โอ้ยไม่ถวยเลยตื่นเช้าก็ต้องมาคลีนตาให้ตอนเที่ยงถ้าแอบมาดู ก็จะคลีนให้เย็นเช้าเย็นตอนเที่ยงด้วย อืมเอาคันจมูกจังเลยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะพี่จอดเอ๊ะเอ๊ะ ตุ้มตุ้มตุ้ม เดี๋ยวไปเยี่ยวตรงนั้นนะ no no จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อืม อืมเจ็บ อืม อืมใครเป็นเหมือนเรามั่ง เราดดมแมวตลอดเลยนะ เราดมหนึ่งแต่ดดเดินโน้ตนะ หอมแก้มแมวจะหยอดเจอหยาโอ้ใจ ใจ โอ้ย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  มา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  ขั้นแขวพี่น้อง ตาหักเกินนี่ตัวใดเราไปนอนน้ำข่อยนี่เอ๊ตัวใดตาหักข่อยก็เอาไปนอนน้ำ <laughs> ตาหักทุกตัวนั่นแหละน่ารักทุกตัวนั่นแหละลูกแม่น่ะแม่ก็จะเอาไปนอนด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่ตุดนะแย่ตุดนะนะแย่ตุดแน่ อะจุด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 อะจุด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  <laughs> อืม อากาศก็หนาวข้างนอกบ้านน่ะไม่ได้ไปถ่ายนอกบ้านเลยหนาวจัดเลย เพราะว่าหิมะจะตกมั้งวันนี้ถึงหิมะไม่ตกก็เป็นอากาศที่มันหนาวจัดนะยิ่งแย่นะ คอยว่าแย่ก็หิมะอันพอๆกับหิมะนั่นแหละแต่หนาวจัดแบบแช่แข็งน่ะน่ากลัว หนาวมากสงสารหมาแมว รัฐอิลลินอยส์ มันก็หนาวไปทั่วแหละพี่น้องหนาวหมดนั่นแหละอืม เอาเอานมให้น้องก่อนมั้งนมให้น้องก่อนเติบไปเมาเมาไม่ต้องเมาเมาเลย อืม